ในเรื่องของการรับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นะครับ ผมจะแยกอธิบายเป็น 3 กรณีด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 มีผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ต้องการซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากผู้เป็นหุ้นส่วนเก่าเพียงคนเดียวนะครับ ซื้อ จาก ผู้เป็น หุ้นส่วน เก่า เพียงคนเดียว ยกตัวอย่างเช่นใน A นะครับ เขาต้องการซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากห้าง นี่คือห้างหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนนี้มีในกในขอและในคอเป็นหุ้นส่วนกันนะครับ ใน A เนี่ยต้องการซื้อส่วนได้เสียจากคนใดคนหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ใน A ต้องการซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากในขอ เนี่ยนะครับ ก็เข้าตามหัวข้อนี้ก็คือ ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากผู้เป็นหุ้นส่วนเก่า เพียงคนเดียวนะครับ แม้จะมี 3 คนในห้างหุ้นส่วนแต่ว่าเขามาซื้อต่อจากนายขอเพียงคนเดียวนะครับ เข้าตามหัวข้อที่1นะครับ 2 ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากผู้เป็นหุ้นส่วนเก่าทุกคนนะครับ ผู้เป็นหุ้นส่วน ใหม่ซื้อ จากผู้เป็นหุ้นส่วนเก่า ทุกคน เช่น ใน A เป็นผู้ที่จะต้องการซื้อ ส่วนได้เสียนะครับ โดยใน A เนี่ย ซื้อส่วนได้เสียจากทั้ง3คนเลยนะครับ ก็คือซื้อจากในกในขอและในคอเลยนะครับ ซื้อจากผู้เป็นหุ้นส่วนเก่าทุกคนนะครับ ก็เข้าตามหัวข้อที่2นะครับ ต่อไปนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือ ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ นำสินทรัพย์มาลงทุนในห้างหุ้นส่วนนะครับ นำสินทรัพย์ มาลงทุน ในห้าง กรณีที่3นี้ก็คือว่าเขาไม่ได้ซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากใครเลยในห้างหุ้นส่วนนะครับ แต่เขานำสินทรัพย์มาลงทุนในห้างเพื่อให้ได้สิทธิส่วนได้เสียของห้างนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ3กรณีนะครับที่ผมจะมาอธิบายในหัวข้อของการรับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของห้างหุ้นส่วนนะครับ โดยผมจะเริ่มอธิบายตั้งแต่ตัวแรกก่อนก็คือ ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ เข้ามาซื้อส่วนได้เสียจากผู้เป็นหุ้นส่วนเก่าเพียงคนเดียวนะครับ จะเป็นอย่างไร ผมจะใช้ตัวอย่างของห้างหุ้นส่วนไทยเจริญนะครับ ในห้างหุ้นส่วนไทยเจริญนะครับ มีนาย A นาย B และนาย C เป็นหุ้นส่วนกันนะครับ เขาแบ่งกำไรขาดทุนในอัตรา 3 2 1 และก็มีข้อมูลของงบแสดงฐานะการเงินณวันที่ 31 ธันวาคม 2555 มาให้นะครับ ให้เราดูจุดที่เป็นบัญชีทุนนะครับ เขาบอกว่าณตอนสิ้นปี 55 นะครับ มีทุนใน A เท่ากับ 40,000 นะครับ มีทุน B เท่ากับ 10,000 และมีทุนของใน C เท่ากับ 30,000 นะครับ ถ้าเราเอาทุนของ 3 คนนี้มารวมกันนะครับ ก็คือ 40,000 บวก 10,000 และบวก 30,000 นะครับ ดูแค่บัญชีทุนของหุ้นส่วน 3 คนนี้นะครับ รวมกันก็คือ 80,000 ดังนั้นในกิจการก็คือในห้างหุ้นส่วนไทยเจริญนั้น มีบัญชีทุนนะครับ ซึ่งถือเป็นบัญชีหมวดที่ 3 เนี่ย คือ 80,000 บาทนะครับ นี่เราต้องวิเคราะห์ทุนก่อนนะครับ ว่าทุนของห้างนั้นมีเท่ากับ 80,000 บาท คราวนี้ในโจทย์เขาเพิ่มเติมมาว่า พอมาถึงวันที่ 1 มกราคมของปี 56 ก็คือข้อมูลเขาให้มาตอนสิ้นปี 55 นะครับ พอขึ้นต้นปีใหม่ก็คือในวันที่ 1 มกราคม 56 เนี่ยเขาบอกว่าห้างหุ้นส่วนทั้งใน A ใน B ใน C นะครับ ต้องการรับใน D เข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่นะครับ อาจจะหมายความว่าใน D นั้นต้องการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่เนี่ย โดยทั้ง 3 คนที่เป็นผู้ถือหุ้นเก่าของห้างนี้เนี่ยยอมรับให้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนได้นะครับ แล้วเราจะลงบัญชีกันอย่างไรนะครับ มาดูกรณีแรกตามที่ผมบอกไปก่อนก็คือ ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากผู้เป็นหุ้นส่วนเก่าเพียงคนเดียวนะครับ ในกรณีที่1นะครับ นาย D ซึ่งเป็นผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นะครับ จ่ายเงินซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากนาย A ซึ่งนาย A นั้นเป็นหุ้นส่วนเก่านะครับ นาย D ต้องการสิทธิส่วนได้เสีย 20% ในห้างหุ้นส่วน โดยจ่ายเงิน 16,000 บาทนะครับ เมื่อเราอ่านโจทย์ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาวิเคราะห์โดยเปรียบเทียบระหว่างเงินที่เขาจ่ายซื้อกับสิทธิส่วนได้เสียที่เขาได้รับนะครับ เงินที่จ่ายซื้อนะครับ จ่ายซื้อ เท่ากับ 16,000 ต่อไปนะครับเรามาดูสิทธิส่วนได้เสียกันนะครับ ที่นาย D จะได้รับนะครับ สิทธิ ส่วนได้เสีย สิทธิส่วนได้เสียนั้นคือเขาได้ 20% นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปดูว่า ทุนเดิมของห้างนั้นมีเท่ากับเท่าไหร่ ทุนเดิมของห้างก็คือใน A ใน B ใน C รวมกันแล้วคือ 80,000 บาท ตามที่ผมเคยแสดงการคำนวณให้ดูนะครับ ดังนั้นตั้งที่ทุนของห้างก็คือ 80,000 แล้วใน D นั้นต้องการสิทธิส่วนได้เสียคือ 20% ก็คูณ 20% เอา 80,000 คูณ 20% ได้เท่ากับ 16,000 เราจะเห็นว่าเขาจ่ายเงินซื้อ 16,000 ก็เท่ากับที่เขาได้รับสิทธิ์ส่วนได้เสียพอดีนะครับ เนี่ยนะครับข้อนี้นะครับไม่มีผลต่างอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับจ่ายเงินเท่านี้ก็ได้สิทธิ์ส่วนได้เสียเท่านี้พอดีนะครับผลต่างไม่มีศูนย์นะครับผลต่างคือศูนย์คราวนี้เวลาลงบัญชีนะครับเราต้องรู้กันว่าการที่นาย D ซึ่งเป็นผู้ซื้อ ส่วนได้เสียเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยมาซื้อต่อจากนาย A นะครับเป็นการซื้อระหว่างคนกับคนไม่ได้เกี่ยวกับห้างนะครับ นาย D กับนาย A ซื้อกันนะครับดังนั้นการจ่ายเงินนั้นก็จะต้องจ่ายเงินจากในกระเป๋านาย D มาเข้าสู่กระเป๋าของนาย A ดังนั้นเงินสดจะไม่มีการบันทึกบัญชีในห้างหุ้นส่วนแต่อย่างใดนะครับเพราะเป็นการซื้อระหว่างคนกับคนไม่ได้เกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนนะครับดังนั้นการลงบันทึกบัญชีของห้างที่จะรับนาย D เข้ามาเป็นหุ้นส่วนนั้นก็จะไม่มีการลงบันทึกบัญชีเกี่ยวกับเงินสดแต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้เวลาการลงบันทึกบัญชีเนี่ยก็จะลงอย่างนี้นะครับ การลงบัญชีนะครับ เวลารับนาย D เข้ามาเป็นหุ้นส่วน แน่นอนว่าเมื่อรับนาย D เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของห้าง ห้างก็จะต้องเพิ่มบัญชีทุนให้กับนาย D บัญชีทุนอยู่ในบัญชีหมวดที่ 3 ต้องการเพิ่มทุนให้กับนาย D ดังนั้นทุน หรือบัญชีหมวดที่ 3 เพิ่มขึ้นจะต้องลงทางด้านเครดิต ผมจึงเครดิตด้วยทุน ของ นาย D ทุนนาย D เพิ่มขึ้นของห้าง ห้างบันทึกทุนของนาย D เพิ่มขึ้นดังนั้นทุนเพิ่มอยู่เครดิตทุนนาย D เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับเราให้ส่วนได้เสียกับนาย D เท่ากับ 16,000เราให้ส่วนได้เสียนะครับนาย D เขาจ่ายเงิน 16,000 แล้วเขาก็ได้สิทธิ์ส่วนได้เสีย 16,000 ด้วย เนี่ยนะครับ เขาต้องการสิทธิ์ส่วนได้เสีย 16,000 เขาก็ได้แล้วบัญชีทุนเขาเพิ่มเข้ามาในห้าง 16,000 แล้วคราวนี้เราจะเดบิตอะไร จะต้องเดบิตทุนของนาย A เพราะนาย A ขายส่วนได้เสียของนาย A ให้กับนาย D ดังนั้นทุนของนาย A จะต้องลดลง ทุนลดลงอยู่ด้านเดบิตดังนั้นจึงเดบิตด้วยทุน ของนาย A ทุนของนาย A สำหรับห้างหุ้นส่วนนั้นลดลงจึงเดบิตทุนนาย A นะครับทุนนาย A ลดลงเท่าไหร่ครับก็จะต้องลดลงเท่ากับที่ให้กับนาย D ก็คือ 16,000 ด้วย นี่การลงบันทึกบัญชีนะครับเดบิต 16,000 เครดิต 16,000